คืนฝนตก สุนัขตัวหนึ่ง พุ่งชนรูปปั้นพระพุทธเจ้า ทุกคนคิดว่า เป็นอุบัติเหตุ แต่ตำรวจที่มาถึง ได้ยิน เสียงเรียกชื่อ จากใต้ฐานพระ เสียงนั้น ไม่ควรมี ใครได้ยิน และยิ่งขุดลึก ยิ่งรู้ว่า รูปปั้นนี้ ไม่เคย มีไว้ ให้บูชา ถ้าคุณคิดว่า นี่คือเรื่องสยอง สิ่งที่อยู่ ท้ายเรื่อง อาจทำให้คุณ ไม่กล้า มองวัด แบบเดิมอีกเลย อย่ากระพริบตา เพราะความจริงกำลังจะถูกเปิด ในตอนตก ฝนตกหนัก ยามค่ำลานวัดเงียบผิดปกติ เสียงฟ้าร้อง สะเทือนอก กลิ่นดินเปียกโชยแรง ผมยืนเวร ไฟฉายสั่น มือเย็นเฉียบ ทันใดนั้น เสียงเห่าแหลม พุ่งออกจากเงามืด สุนัขสีดำ ตาแดง น้ำลายหยด มันวิ่ง ไม่หยุด ตรงไปที่รูปปั้น พระพุทธเจ้าเก่า หินแตกร้าว ตั้งกลางลาน ผมตะโกน สายเกิน เสียงชนดังสนั่น หินแตก เศษกระเด็น หัวใจผมหยุด สุนัขล้ม หายใจแรง ครางต่ำ ใต้ฐานรูปปั้น ช่องว่างแคบ มืดสนิท กลิ่นแปลก ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่ฝน ตำรวจเพิ่ม ไฟฉายส่อง ทุกคนเงียบ ผมก้มดู มือสั่น เหงื่อไหล ในความมืด มีบางสิ่ง สะท้อนแสง ไม่ใช่หิน ไม่ใช่โลหะ เหมือน เสียงหายใจ ไม่ได้มาจากสุนัข แต่จากข้างใน ผมถอย หลังชนใครบางคน เสียงกรีดเบา สิ่งนั้นขยับ ช้า ใกล้ขึ้น ดวงตา ไม่เหมือนมนุษย์ จ้องกลับมา และตอนนั้นเอง ผมได้ยินเสียง เรียกชื่อผม ทั้งที่ไม่มีใคร ควรรู้ว่า ผมชื่อ อะไร เสียงนั้น ต่ำ แหบ ดังจากใต้ฐาน ใกล้เกิน เหมือนชิดหู ผมหายใจไม่ออก อกแน่น ขาอ่อน ไฟฉายสั่น ลำแสงไหว เงาบิดเบี้ยว ตำรวจอีกนาย กระซิบ ถามผม ผมพูดไม่ได้ ลิ้นชา คอแห้ง ดวงตานั้นกระพริบชา เปียกเงา ผิวซีด ไม่เหมือนสัตว์ ไม่เหมือนคน กลิ่นคาว ผสมกลิ่นธูปเก่า ชวนอาเจียน สุนัขดิ้น ลากขา เหมือนจะหนี แต่ดวงตานั้น ไม่ละ จากผม เสียงฝนเบาลง แต่หัวใจผม ดังขึ้น มือหนึ่งโผล่ออกมาผอมยาว นิ้วผิดรูป เล็บดำ ยาวเกิน ตำรวจร้อง ถอย ใครบางคนล้ม ผมได้ยิน เสียงกระดูก เสียดกัน มืออีกข้าง ดันหิน เสียงครูต่ำ ใต้ฐาน ไม่ใช่โพรง แต่เป็นช่อง ช่องที่ถูกปิด จากด้านบน ใบหน้าครึ่งหนึ่งโผล่พ้นเงา ตาข้างเดียว ริมฝีปากแตก ขยับช้า เหมือนฝืน มันกระซิบ ชื่อผมอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม ผมจำเสียงนี้ได้ จากความฝัน ที่ไม่เคยลืม ฝันเดียว ซ้ำๆ ทุกคืน เสียงไซเรน ดังไกล แต่เหมือนไม่ช่วย ลมเย็น พัดวูบ เทียนดับ ลานวัด มืดสนิท ชั่วขณะ ในความมืดนั้น มีเสียงขยับ หลายทิศ ไม่ใช่ตัวเดียว ไม่ใช่เสียงเดียว รอบตัว ผมรู้สึก บางอย่าง จับข้อเท้า เย็น ชื้น แน่น ผมก้มมอง แต่ไฟฉาย ไม่ติด และเสียงนั้น กระซิบอีก ใกล้กว่าเดิม บอกว่า ถึงเวลา กลับบ้าน ทั้งที่ ผมไม่เคย บอกใคร ว่า บ้านของผม อยู่ใต้ ฐานนี้ ใต้หิน ใต้พระ ใต้ความเงียบ ลมหาย ผมหาย โลกหมุน เสียงขุด ครูด ดังรอบ พื้นสั่น สุด ช้า ตำรวจตะโกน แต่เสียง ขาดหาย ดินร่วง ส่ายหน้า ตาแสบ ผมล้ม มือตม โคลนเย็น มีอะไร คลาน ผ่านแขน ผิวสาก เย็นจัด เหมือนศพ เสียงสวด ไม่ชัด เพี้ยน ดังจาก ทุกทิศ พร้อมกัน สุนัข เห่าขาด แล้วเงียบ เงาร่าง ลุก เพิ่ม หนึ่ง สอง หลาย ไม่เห็นหน้า แต่รู้ จ้อง ลมหาย พ่น ใกล้ กลิ่นเก่า อับ เหม็น เหมือน ถูกฝัง นาน มือ ดึงเสื้อ แน่น ผมร้อง ไม่มีเสียง ออก ไฟฉาย ติดวาบ วูบ เห็น ขา เต็มพื้น ไม่ใช่ขา คน ทั้งหมด บางขา ผิด บางขา ไม่มี เท้า ใต้ฐาน เปิด กว้าง ไม่ใช่โพรง แต่ห้อง ต่ำ ผนัง มีรอย ขูด สัญลักษณ์ คล้ายยัน แต่บิด มีชื่อ หลายชื่อ ขีด ชื่อผม อยู่ ตรงกลาง หัวใจ กระแทก แรง เสียงหัวเราะ เบา แตก มาจากในห้อง ลึก ร่างแรก คลาน ออก ตามด้วย อีก ไม่หยุด ผมถอย ชน หิน หลังติด ฐาน เย็น ไม่มีทาง หนีเหลือ และตอนนั้น พื้นด้านหลัง เริ่มขยับ เหมือน มีบางอย่าง ตื่น หนัก ช้า ใหญ่ หายใจ ดัง ใต้ดิน ชื่อผม ถูกเรียก พร้อมกัน หลายเสียง ทับ ซ้อน จนผม แยกไม่ออก ว่า เสียงไหน เป็นของ ผม ติง หัวผมปวด เหมือนถูกบีบ จากข้างใน ความทรงจำ แทรก ไม่เป็นเส้น ภาพเด็ก ยืนใต้พระ ตอนฝนตก มือเล็ก ถือธูปสั่น เสียงสวด ไม่เหมือนพระ ไม่เหมือนคน พื้นเย็น ซึม เข้ากระดูก ร่างใหญ่ ใต้ฐาน ขยับ หินแตก ชา หนัก ผงลอย เข้าจมูก คม ตำรวจบางคน ถอย ล้ม เสียงร้อง หัก กลางคำ เงาดำ พุ่ง จากช่อง ไหลชน อกผม จุก ลมหาย หาย วูบ กลิ่นคาว แรง ขึ้น เหมือนเลือด เก่า ผสมดิน มือหลายคู่โผล่พร้อมกัน ดึง รั้ง ฉุด เสื้อขาด ผิวแสบ เลือดซึม ผมเห็น สัญลักษณ์ บนผิว เหมือนยัน กลับหัว บิด มันเรียง ว่า ตอนมอง เสียงสวด ดัง ถี่ เหมือนเร่ง เหมือนเรียก บางอย่าง สุนัข ขยับ อีกครั้ง มันลุก ขาเปื้อนดิน ตัวสั่น ตาต้อง ไปที่ ผม มันคราง ต่ำ ยาว เหมือนเตือน เหมือนขอ อย่า พื้นสั่น แรง กว่าเดิม ฐานพระ สุด เอียง พระพักตร์ราว แตก เศษหิน หล่น ใสไหล เจ็บ ชา หนัก ใต้พระ มีแผ่น ไม้ ไม้เก่า ผุ ชื้น สลัก ชื่อ ซ้ำ ชื่อผม หลายครั้ง ที่ มีวันที่ เก่า มาก ก่อน ผมจะเกิด เสียงหัวเราะ ดัง ใกล้ ไม่มาจาก ห้อง ล่าง แต่มาจาก ด้านหลัง ผม ลมหาย ร้อน เป่า คำกระซิบ ชิด คอ บอกว่า ถึงรอบ ของผม มือหนึ่ง วาง บนศีรษะ หนัก เย็น กด ผมมองขึ้น เห็นเงา ซ้อน ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สอง เต็ม ดวงตา เรียง มอง พร้อมกัน ไม่กระพริบ ไม่หลบ เสียงฝน กลับมา หนัก กลบ ทุกเสียง อื่น แต่คำหนึ่ง อย่างชัด ในหัว คำเดียว ซ้ำ ไม่หยุด กลับมา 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 เสียงนั้น ทับ ขีด หัวใจ เต้น หลง ภาพซ้อน ลานวัด บิด คืนเก่า คืนใหม่ ปน ผมเห็น ตัวเอง ยืน เด็กคนเดิม เสื้อเปียก สั่น ผู้ใหญ่ ยืนล้อม เงา ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง ยก หิน วาง ปิด ลมหาย เด็ก หาย ผมสะดุ้ง เจ็บ ศีรษะ มือเย็น ยัง กด สัญลักษณ์ บนผิว ร้อน แสบ ลาม วง เสียงสวด เร่ง ถี่ พื้น แยก รอย ช่อง เปิด กว้าง ลมหาย ร้อน พ่น กลิ่นดิน สด ขาว เงาใหญ่ ดัน ขึ้น ไหลชน ฐาน ดัง ตำรวจ เหลือ น้อย บางคน นั่ง นิ่ง ตาเปิด ไม่ มอง สุนัข เห่า สั้น แล้ว หัน หนี ผมพยายาม ขยับ เท้า แต่ ติด ดึง ข้อเท้า ถูก รั้ง แรง ไม่ ปล่อย เสียงเรียก ชื่อ ซ้อน ดัง ใกล้ กว่า จาก ใน อก คำเดียว เดิม ซ้ำ กลับมา ผมรู้สึก บางอย่าง แยก ออก จาก ตัว เงาผม ยืด ยาว ชี้ ลง ช่อง ดวงตา ในเงา ยิ้ม ผมไม่ ขยับ ปาก แต่เสียง ออก ไป ยอม พื้น สั่น อีก แรง กว่า เดิม ฐาน เอียง ใกล้ เงาใหญ่ โผล่ ครึ่ง ตา ต่ำ ลึก จ้อง ผ่าน ผม ไปยัง เด็ก คนนั้น ที่ยืน ใต้พระ คนเดิม มือเล็ก ยก ช้า เรียก ผม กลับ และเสียง ฝน หยุด ทั้งที่ ท้องฟ้า ดำ ดำ เงียบ หนัก ลานวัด ไร้เสียง ไร้ลม หยดน้ำ ค้าง กลางอากาศ เหมือนเวลา ถูกดึง หยุด ผมหายใจ แต่ไม่เข้า ปอด อกยุบ ว่าง ชา ดวงตา ทุกคู่ ยังต้อง ไม่กระพริบ ไม่ไหว ไม่หนี เงาใหญ่ ใต้ฐาน ขยาย ผิวแตก เป็นร่อง ชื้น เสียงขูด ดัง ในหัว เหมือนฟัน เสียด หิน มือเด็ก ยังยก ค้าง นิ้วสั่น แต่แข็ง เย็น ผมก้าว ไม่ได้ แม้ครึ่ง พื้น หนืด ดึง รองเท้า จม ลึก กลิ่น แรง ขึ้น ดินสด เลือดเก่า ธูปไหม้ เสียงสวด กลับมา อีก แต่ช้ากว่า ต่ำกว่า ใกล้กว่า เหมือนออก จากปาก ผม คำ หลุด เอง ไม่ใช่ภาษา ที่รู้ แต่ตามสัญลักษณ์ บนผิว เรียง ลาม จากแขน คอ ร้อน แสบ สั่น ตำรวจที่เหลือ ถอย ชน ใครบางคน ร้อง ขาด เสียงหยุด กลางลมหาย เงา กลืน เขา ไม่มี เลือด ไม่มีเสียง แค่ ว่าง แทน ผมเห็น รอยเท้า เพิ่ม รอบ ตัว ผม เล็ก ใหญ่ ซ้อน เหมือน หลายเวลา ทับ ฐานพระ เอียง อีก รอยร้าว ลาม ขึ้น พระพักตร์แตก ครึ่ง ดวงตาหิน มอง ลง เหมือน รู้ ทั้งหมด ใต้ไม้เก่า มีผ้า พัน ผ้าดำ ชื้น หนัก ขยับ เบา เอง มีเสียง หายใจ ข้างใน เด็ก ผู้ใหญ่ ปน พร้อม กัน มือ ผลัก หลัง ไม่แรง แต่ แน่น ผมเซ หน้าเกือบ ลง เงาผม ยืด ยาว ขาด จาก ตัว มันก้าว ก่อน ผม ลง สู่ ช่อง หัน มายิ้ม ทั้งที่ ไม่มี ปาก ดวงตา ในเงา สว่าง เหมือน รอ นาน เสียงเรียก ชื่อ อีก แต่คราวนี้ ออก จากปาก เด็กคนนั้น และผม รู้สึกจำได้ ทุกคืน ที่ฝัน ซ้ำ ไม่ใช่ ความฝัน แต่เป็น การ รอ การรอ สิ้นสุด เงา ค่อย จาง ช่องใต้ฐาน นิ่ง ปิด เสียงสวด เบา หาย สัญลักษณ์ ดับ เย็น ผมหายใจ เข้า เต็ม ลานวัด กลับ มีลม ฝน ตก อีกครั้ง ตำรวจ ยืน เงียบ สุนัขนั่ง สงบ พระพุทธรูป แตก แต่มั่น แสงเช้า ส่อง ผ่าน ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีชื่อ ซ้ำ เหลือเพียง ความจำ หนัก ผมเดินออก จากลาน ช้า ไม่หันกลับ ไม่มอง ใต้ฐาน บางสิ่ง ถูกฝัง ลึก และบางสิ่ง ถูกปล่อย เป็นอิสระ ตั้งแต่คืนนั้น ผมไม่ฝัน ซ้ำ แต่ทุกครั้ง ที่ฝนตก หนัก ผมจะหยุด ฟัง เงียบ เพื่อย้ำกับตัวเอง ว่า ผม กลับมาแล้ว